เห็นองค์หลวงพ่อโตที่วัดสะตือแล้ว ถึงปลายสะพานแล้วนะ ตอนนี้กำลังเดินลงสะพานค่ะ พาทุกคนเวียนซ้ายรอบองค์หลวงพ่อโตนะคะ หลวงพ่อโตที่วัดสะตือก็เป็นที่เลื่อมใสศรัทธานะคะ มี คนมากราบไหว้ขอพรมาบนกันมากมาย ผักเป็ดทอดเหรอ
พี่ลองชิมได้นะ
วัดสะตือพุทธไสยญาติวัดพัฒนาตัวอย่าง ให้อาหารปลา ให้อาหารปลาตรงนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันอีก คลิปต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ คลิปที่แล้ว คลิปต่อจากคลิปวัดไก่จ้น ที่เราเห็นนี่คือวัดไก่จ้นค่ะ เอารถมาจอดนะคะ ตรงริมกำแพงวัดไก่จ้นก็จะมีเป็นที่จอดรถนะ แต่ตอนแรกที่มาไม่รู้ก็เลยไปจอดที่วัดไก่จ้นนะคะ ใต้เลยเอ่ย ตำบลท่าหลวง ที่ความหมายที่มาของตำบลเดิมชื่อบ้านยางนม ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น ไก่โจน ต่อมาก็ได้เปลี่ยนเป็นไก่จ้น ปีพศสองพันห้าร้อย เอ้ย สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด รัชกาลที่หกค่ะ ก็เกิดความสงสัยนะ เห็นวัดอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลนะ วัดที่เห็นคือวัดอะไรนะ ถ้าเขาที่วัดเปิดให้ไหว้พระทำบุญก็จะพาทุกคนไปไหว้พระทำบุญนะ เริ่มหอบ ในข้อมูลที่ให้นะคะ เขาบอกว่าวัดสะตือจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ วัดไก่จ้นอยู่ฝั่งขวามือของแม่น้ำป่าสัก เราก็ต้องหันหน้าไปอย่างนี้ถูกไหมคะ หันหน้าไปทางเขื่อนพระรามหกค่ะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าคือเขื่อนพระรามหกนะ เขื่อนพระรามหก เขื่อนพระรามหก เดี๋ยวจะซูมให้ทุกคน นี่ค่ะ คือเขื่อนพระรามหก วัดไก่จ้นก็จะอยู่ฝั่งขวามือ วัดสะตือคือฝั่งซ้ายมือค่ะ แดดเริ่มร้อนนะ เดี๋ยวพาทุกคนรีบเดินไปก่อน เริ่มโดนเหงื่อตก เริ่มเดินเหงื่อตก พูดก็เริ่มตกแล้วนะ เริ่มหอบแล้วเหมือนกันนะ เห็นองค์หลวงพ่อโตที่วัดสะตือแล้ว ถึงปลายสะพานแล้วนะ ตอนนี้กำลังเดินลงสะพานค่ะ แดดเริ่มมา นี่เป็นที่ปล่อยปลานะคะ ปล่อยปลาตรงนี้ แต่เราไม่ได้ปล่อยนะ เดินไป เพื่อนนั่ง เพื่อนนั่งรอละ ไป มาปะ เขามีตลาดนัดวันอาทิตย์เหรอ
ใช่
อ๋อ วันนี้เรามาวันเสาร์อะค่ะ
วันนี้มีเล็กน้อย
<chuckles> วันเสาร์เพื่อนบอกว่ามีตลาดนัดเล็กน้อย นู่นตรงโน้นที่ที่ให้อาหารปลา แต่ว่าเดี๋ยวเดินไป ไหว้พระหรือเข้าห้องน้ำก่อนดี ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวพาทุกคนไปเข้าห้องน้ำนะคะ เดินตรงไหน ตรงนี้ไหมหรือตรงตลาด
ปู่คุณย่าคุณตาคุณอาคุณยายหรือลูกเด็กเล็กแดงนะที่เราคิดว่าเราอยากอุทิศให้
ห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดมากเลย ห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดนะคะ ที่วัดสะตือ มีสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เป็นนั่งยอง มีรูปที่ประตู ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ นั่งยอง อีกฝั่งนึงก็เป็น เป็นชักโครกค่ะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่เราเข้าไปเมื่อกี้ จะอยู่ฝั่งโรงเรียนค่ะ ศูนย์อาหาร สุขา ห้องน้ำก็จะอยู่เนี่ย แถวฝั่งอาคารของโรงเรียนเลยนะ เสียงเงียบแล้วไหม แต่แดดกำลังร้อนนี่ยัง อืม วันเสาร์ เพื่อนบอกวันเสาร์จะเงียบเหงาหน่อยนะคะ วันอาทิตย์ก็จะคลึกครื้นนะ เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปทำบุญไปไหว้พระ ไปขอพรหลวงพ่อโตที่วัดสะตือกันค่ะ
ติดธงไม่มีความเลื่อมใสด้วยใจเราศรัทธา นะเราก็มาทำบุญร่วมกันมาสร้างกุศลร่วมกัน เอาบุญที่เราได้ทำกุศลการดีบุญบารมี นะที่เราจะได้มีโอกาสได้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ นะเราก็มาสร้างบุญร่วมกันมาสร้างกุศล จ้าเชิญจ้าเชิญจ้า นะอธิษฐานจิตอธิษฐานใจนะ
ทางด้านนี้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านที่เข้ามาสู่ลานบุญลานธรรมลานกุศล ของวัดสะตือ นะ เชิญร่วมกันซื้อแผ่นทองพระเจ้าขอให้มี
วันนี้เป็นวันเสาร์นะคนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่
บุญบารมีให้ติดตัว
ถ้าเป็นวันอาทิตย์คนก็จะค่อนข้างเยอะค่ะ
ติดตัวติดใจนะมีบุญทานบารมีติดตัวติดใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็
นะไปไหนก็ขอให้
อ่าจุดตรงที่เห็นนี้ก็ได้นะคะ
ทานบารมีนั้นจงช่วยเหลือ
หรือว่าจะมาจุดกลางแจ้งตรงหน้า
ไม่ว่าจะตกรถตกเรือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
หลวงพ่อโต
นะ
ด้านนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าทานบารมีจะเป็นจะตายยังไงก็แล้วแต่เรามีทานบารมีเราก็
แล้วก็มีปิดทองปิดทองพระตรงโน้น
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจต่อ นะ ต่อหน้าสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีหนึ่งแผ่นเท่านั้นยี่สิบบาท นะเราไม่ได้ว่าไม่ไม่เหลือมาว่าแมลงเนาะไม่ได้แบกไม่ได้หาไว้แต่ที่เราแบกนั่นคือแบกบุญ
ปกติถ้ามาเป็นวันอาทิตย์ที่เคยมาคราวที่แล้ว
นะเราไม่ได้แบกกรรมเราแบกบุญ
เสียงแก้บนนะคะเสียงแตรนี่คือไม่ได้หยุดเลยนะ
นะจากที่เราเคยแบกกรรมก็เราแบกบุญมาแล้วตอนนี้
แต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์
นะ มาถึงตรงนี้แล้วเราก็มาแบกบุญกัน นะเพื่อทำบุญทำกุศลเพื่อความดีนะที่สั่งสมบารมีเอาเข้าไว้
องค์หลวงพ่อโตค่ะ
นะ เคยที่จะบูชาบูชาก็บูชา
หลวงพ่อโต
บูชานะจึงขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับก็มารอรูปหลวงหลวงพ่อโตด้วยกันนะนี่แหละเขาเรียกว่าทานบารมีที่ท่านแนะนำ
ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ส่วนมากก็จะมาขอพร มาบนค่ะ ในสิ่งที่
นะมารอด้วยกันยี่สิบบาท
ปรารถนานะคะ ถ้าสมหวังสมปรารถนาก็จะมาแก้บน
นะแผ่นละยี่สิบบาทนะมาหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อโต
ส่วนมากก็นิยมเป็น อ่าขนมจีนน้ำยา
สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเอาไปไว้ที่โรงพยาบาลท่าเรืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยกันนะอาการสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีได้เขียนชื่อเขียนนามสกุลให้เรียบร้อยเลยนะ
หัวหมูไก่ผลไม้พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีรำนะคะ รำแก้บน ตอนนี้แดดเริ่ม
หรือบิดามารดา
พระอาทิตย์ใจดีนะคะ
ของท่านชื่อนามสกุลของบิดามารดา
หรือเมฆใจดีแดดเริ่มเบาลง เดี๋ยวพาทุกคนเวียนซ้าย
ชื่อ ให้ ให้เรียบร้อย
บอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าพระอาทิตย์หรือว่าแดดใจดีตอนนี้
บุญบารมี สมไว้ในขณะนี้
มาแล้วค่ะ
ขอให้บุญบารมี
เมฆหนีแล้ว
จงเกิดแต่กับตัวข้าพเจ้าด้วยเถิด
พาทุกคนเวียนซ้ายรอบองค์หลวงพ่อโตนะคะ หลังจากที่ ได้ไหว้กราบขอพรหลวงพ่อโตเสร็จแล้ว มีระฆังด้วยค่ะ ขอพรเสร็จแล้วบอกว่าให้ตีระฆังนะคะ ตีระฆังตีฆ้อง ส่งคำขอพรเราขึ้นไปข้างบนนะคะ ให้สวงสวรรค์เทวดารับทราบถึงคำขอพรของเรา จะได้ประทานพรให้เราสดสมหวังค่ะ วันนี้ดีมากเลยนะ คนไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเป็นวันอาทิตย์นะ จะต้องมีเสียงแตรวงตลอดเวลา แล้วก็ตรงโต๊ะด้านหน้าค่ะ ที่จะมีคนเอาของ มา แก้บน แล้วก็จะเต็มโต๊ะไปหมดเลย องค์หลวงพ่อโต เคยนะคะ เคยมาขอพร เคยมาบน ถ้าที่บ้านส่วนมากก็จะเรียกว่าบนเนาะ หลวงพ่อโต ตอนที่จะสอบเข้าทำงาน ตอนที่สอบเข้าเรียน แล้วก็ สำเร็จสมหวังค่ะ แม่ก็คือคนที่บ้านนะคะ ก็พามาแก้บนนะคะ ด้วยการรำ แล้วก็ขนมจีน หัวหมู ผลไม้ พวงมาลัย
เราจะได้มีโอกาสได้ สร้างบุญสร้างกุศล บุญกุศลเกิดมา
หลวงพ่อโตที่วัดสะตือก็เป็นที่เลื่อมใสศรัทธานะคะ มี คนมากราบไหว้ขอพรมาบนกันมากมาย แล้วก็มีคนที่สมหวัง มาก มา แก้บนท่านนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าตาม ตามคำสอนของปู่ย่าตายายเรา
จิตอธิษฐานใจ
ถ้าเราจำความได้
ให้เจ้านั้นมีบุญมีบารมี
สมัยก่อนปู่ย่าตาทวดเรานี่
ติดตัวไป ยามเจ็บยามไข้ยามยามจน
นะถึงวันสงกรานต์เนี่ยนะเขาจะ
นะก็ขอบุญบารมีนี้จงช่วยส่งเสริมให้ข้าพเจ้ารอดพ้นจากภัยอันตรายทุกทุกภัย
เอาทรายไปถังหนึ่งเอาดินไปถังหนึ่งเอา ใครมีดินเอาดินไปใครมีทรายเอาทราย
ด้วยเถิ ด อ่ะ
ใครมีหินเอาหินไปถวายวัด
ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็จะไปก็จะกลับกันก็ดีนะ
เนี่ยวันนี้ท่านไม่ได้
มาถึง
ไม่ได้ออกมาจากบ้านท่านก็มาโมทนาบุญที่วัดนี่แหละ
อาถึงบารมีหลวงพ่อโตกันแล้ว นะเรามาหล่อลูกหล่อลูก
นะทางวัดไม่
ลูกหล่อทองทองทอง นะเป็นนางฟ้าเทวดานางสวรรค์หรือว่าจะเกิดเป็นมนุษย์
ความตายน่ากลัวมาก
หนึ่งเขาจะเกิดในกองบุญกองทอง
ตายแล้วไม่ได้เอา
บารมีนะเราสะสมกันมาทุก
วันนี้ ได้อธิษฐานบารมีแล้วก็ได้เอากุศลการสร้างบารมีเอาแค่นี้ในทางพุทธศาสนา
ขอให้ท่านได้สะสมบุญได้สะสม
เราก็มาทำบุญร่วมกันขอปูนคนละหนึ่งกระสอบ กระสอบละหนึ่งร้อยบาท นะปูนกระสอบละหนึ่งร้อยบาทแม่ไปซื้อวัดราชบูรณะแม่ไปซื้อวัด นะนะชั่วโมงนี้นี่ปูนกระสอบนึงเนี่ยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ นะแต่หลวงพ่อยังยืนยันเป็นราคาเดิมราคาเดิม
แล้วนะบางคนว่าโอ้ฉันก็เคยฉันก็มาทำอีกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฉันก็มาอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ฉันมาทำอีกนะอยากให้ทำอีกทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย
มีที่นั่งพักด้วยนะ ใครที่มาเดินเหนื่อยหรือว่า รอใครแก้บนนะคะก็มาพักได้เนาะ
เรามีชีวิตอยู่เรายังมีแรงมีกำลังนะไม่ว่าจะเดินทางไปไหนเรายังมีกำลังมีแรงนะ
ที่พัก
เราก็สร้างบุญสร้างบารมีนะให้อยู่กับเราให้อยู่กับลูกหลานเราลูกหลานเราจะเออ
มีพัดลมให้ด้วย พัดลม สวยนะ ดอกไม้
มันมีต้นหนึ่งสองสีนะคะอันนั้นมีชมพูกับส้ม
เออสวยด้วยนะ เออ สวยๆว่ะ
เป็นเข็มเศรษฐีค่ะเข็มใหญ่
เออ สวยอะ ต้นเท่าไหร่ ต้องหมายว่ะ ไม่ใช่ฉันอะ ผักเป็ดทอดเหรอ
พี่ลองชิมได้นะ
อืม
ชิมได้หมดพี่ก็ชิมได้ลองดูนะ
ทอดมัน
ปลาเห็ดปลาไข่จ้ะพี่ปลาเห็ดแบบโบราณแท้ๆเลยชิมได้
หุงข้าวไว้แล้วเหรอ ปลาไข่ แต่ที่แน่ในผักเป็ดเนี่ย
เป็ดหายากนะพี่หน้าเนี้ยอร่อยมาก
อืม เดี๋ยวซื้อ ไหนล้วงตังค์ให้หน่อยดิ ได้ไหม ยี่สิบบาท เอา เอาชุดหนึ่งค่ะ
จ้า น่ารักมากนะหนูชอบเรื่องหยิบไปไง
แม่เราชอบนะ เมื่อก่อนมันมีขายตรงตลาดในอ่ะ สระบุรีอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ขายแล้ว
เอาถุงนึงถุงนึง เดี๋ยวหนูลองชิมของยายนะแล้วมาแวะได้เสาร์อาทิตย์ผ่านมาแวะได้จ้ะ
ปลาแม่
ทำไปโคตรใส่
ปลาแนม หากินยากนะเดี๋ยวนี้
ทำก็ยาก
วันเสาร์ตลาดนัดก็ตะมุตะมินะ ไม่เยอะเท่าไหร่ อ๋อ นึกว่าเป็นหอมไม่ใช่ อ๋อ ผักกาด กล่องเล็กเท่าไหร่ สามกล่องร้อยใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดซื้อร้อยหนึ่งอ่ะ อันนี้คุ้มกว่า อันนี้มันจะได้สิบแปดชิ้น
อืม
อันนี้จะได้ยี่สิบสี่
อ๋อ คือร้อยหนึ่งกล่องใหญ่จะคุ้มกว่า
บางคนซื้อ
เหรอ
เผ็ดมากกับเผ็ดน้อย
พี่บอกว่าเผ็ดเผ็ดมาก
เหรอ หมายเคยซื้อ
เคยกินครั้งหนึ่ง
เหรอ
ทำสุกแล้วนะครับ
ทำสุกแล้วใช่ไหมคะ มันจะหอมว่ะ
จ้ะ
หอมอ่ะ
ไม่ต้องแช่เย็น
ใช่ค่ะ รู้แล้วหอมอะไร นี่หอมปลาร้านี่
ปลาร้าจ้า ทำสุกแล้วนะครับ
หอมอ่ะ
จะมีเผ็ดน้อยกับเผ็ดมาก
อันนี้เผ็ด
เผ็ดครับ
อันนี้เผ็ดมากใช่ไหมคะ ภาคอีสานเนี่ยเผ็ดมาก
ดู ใจครับ
อันนี้ถ้าขึ้นรถมันจะเหม็น
สีมันจะแป๊ดกว่านะ
อ๋อถ้าเป็นภาคกลางก็คือเผ็ด
สีจะน้อยกว่า
ถ้าขึ้นรถมันจะเหม็นมากไหม
น้อย
ซ้อนได้ครับพี่ ไม่เหม็นพี่
ซ้อนได้พี่หนูอ่ะ
โลเท่าไหร่คะ
หนูนะหอมหอมอยู่ตอนเนี้ย
โลเจ็ดสิบ อันนี้น้ำสี่สิบตำส้ม
หอมปลาร้าเขาอยู่
ยี่สิบ
ไม่มีปลาอะไร
สร้างบุญสร้างบารมีเราก็ไว้
อันนี้มันเป็นปลาอะไรอะคะ ลุง
เราก็
เพิ่งได้ยินเสียงแตรนะวันนี้
สวยเสวย
ได้ยินเสียงแตรแล้วตอนจะกลับ มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะ ธนาคารไทยพาณิชย์
ทีหลังทีหลังก็
ไทยพาณิชย์
ไม่เอาลูก
ถั่ว ถั่วยี่สิบบาท คนขายไปไหนไม่รู้
เขียนชื่อเขียนนามสกุล นะเขียนชื่อเขียนนามสกุล
สิบบาทจ้า
ไว้เลยเขียนตามที่ว่า
ปลาป่นใส่พริกแกง
อ๋อ ในกระปุกอะเหรอ ปลาป่นเหรอคะ
ครับผม
ที่
ปลาย่างใส่พริกแล้วอ่ะ
ฝากเข้าไว้นะฝากเข้าไว้ในโยมเราไม่ได้
ไปไหนปลา
ไปย่างใส่พริก
หัวก็กำละสิบบาท
เราฝากเข้าไว้เลย
วัดสตือพุทธไสยญาติ วัดพัฒนาตัวอย่าง แม่น้ำป่าสัก
เสียดาย ไปก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไร เอาไปติดคุกก็เสียข้าวเลี้ยงอีก ออกออกมามันก็ไม่ได้เป็นคนดีเร็วกว่าเก่า
ให้อาหารปลา ให้อาหารปลาตรงนี้
ออกมา
มีตู้กด
ได้วิชา
หยอดเหรียญรับอาหารปลา เอากระเป่ง เอากระเป่งกระป๋อง
เออเงียบไปเลย
แล้วก็เทลงไป มาคราวที่แล้วให้อาหารปลาอยู่นะ แต่มารอบนี้ไม่ให้แล้ว ตอนนี้เริ่มร้อนนะ โอ้ น้อง น้องนกเต็มเลย อือหือ อือหือ มารอแย่งอาหารปลาใช่ไหมเนี่ย น้องมารอแย่งอาหารปลาหรือเปล่า ไม่ดูปลาแล้วตอนนี้ พักเหนื่อย อากาศร้อนนะคะวันนี้ มาดูนกแทน ก็เทอาหารลงตรงนี้ แล้วก็จะไปตรงแม่น้ำ ดู สัตว์โลกผู้น่ารัก นกทั้งหลาย ให้อาหารปลานะ เราก็มาใส่ นก เห็นไหมนก นกบิน ซูม ซูมให้ดูอ่ะนะ มีปลาไหม มี มีอยู่นะ น่าจะมีอยู่แหละ มีลมมาชื่นใจ สะพานที่เราเดินข้ามมาเราก็จะเดินข้ามกลับไป ได้ยินเสียงแตรวงแล้ว แปลว่ามีคนสมหวังแล้วก็มา รำถวายหลวงพ่อโต เสียงแตรก็ซาแล้ว กลับบ้านค่ะ กลับได้แล้ว ขึ้นบันไดกลับแดดร้อน แดดร้อนแล้ว เดินกลับไปที่วัดไก่จ้นที่เราจอดรถไว้นะ เขื่อนพระรามหก เดี๋ยวจะต้องไปหาข้อมูลนะว่าวัดที่เห็นวัดใหญ่ๆอ่ะ เนี่ยค่ะวัดที่อยู่ฝั่งโน้นอีกวัดหนึ่งคือวัดอะไร คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปนะคะด้วยภาพของ เขื่อนพระรามหกค่ะ แล้วก็วัดสะตือ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ